สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตเมื่อคืนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แต่ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับ ศิลปินตลกรุ่นใหญ่นะครับในตำนานที่ตอนนี้ก็กลับมาโลดแล่นอยู่ในเส้นทางหมอลำนั่นก็คือปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับที่ทุกๆคนรู้จักเป็นอย่างดีแล้วช่วงนี้นะครับที่แวะมาหาบอสบอยนะครับก็คือมาขอบคุณในเรื่องที่ ได้นำเพลงนะครับบุญคุณเอวลอยซึ่งต้นฉบับเนี่ยเป็นของปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับมา cover มาร้องแล้วก็มีคนไปนำไปตัดนะครับไปตัดเป็น ลงในแอปต่อนะครับ แอปดำต่อดังนั้นก็มีคน repost นะครับแล้วก็เล่นแผ่นเสียงเพลงนี้ทำให้ในช่วงนี้มีคนรู้จักเพลงนี้มากขึ้นแล้วก็บอสบอยก็เอามาร้องบนเวทีนะครับเอามาโชว์ในช่วงนี้ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็บอสบอยนะครับก็ยัง เชิญขึ้นนะครับบนเวทีนะครับให้ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับขึ้นโชว์บนเวทีเดี๋ยวเราไปดูไปชมบรรยากาศนะครับบนเวทีทั้งปอยฝ้ายมาลัยพรแล้วก็ทั้งบอสบอยนะครับ
เอาพี่น้องไปต่อครับอีกเพลงเดียวพี่น้องก่อนว่า อันนี้ก็เป็นเพลงหากินบอยศิริชัยคือกัน
เสียเวลามา กับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึก ใจ โซซัสโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเต้โดยไม่ได้ อะไร บอกใจย้ำใจให้จำที่เส้นดำจำกับหัวใจ ตั้งเป็นต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไปฟัน ถามเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน
ตั้งใจเฮ็ดงาน
ขอผู้ความฝัน เรียกขวัญกับหัวใจ ตั้งปณิธานไว้บอกหัวใจแฟนๆอันอยากเป็นผู้แพ้มาเร็วอยากเจอสาวได้คืนสิเมื่อใจบาคนหัวใจมารดาจะมาจะมา สู่งานลูกเมีย ไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใด ผู้หญิง ในเมืองไทย ขอเป็นให้แต่เพียงเท่านั้น ออกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจกัน แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักเรารักซ้ำรอยจะทำกรรมและทำงานให้หนัก อยากให้ความรักตามมาซ้ำคอยคิดแต่งานทำแต่งานให้เลื่อนลอยอยากให้คอยไปคิดถึงคนใจดำเตือนใจยังให้ทำงานคนอย่างคนที่มีรักแท้ก็เอานั่นแน่นอนยามเดือดร้อนไปนอนมือลืมตาบอกเวลาโซพักรักษาจะมากัน ขอพักใจ ไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงหรอกนะ แต่เพราะความอยากจะกลับมาร้อนใจเหมือนเดิม ถ้าหัวใจคงคืนจำสิงหาชีวิตติดเธอ หากพร้อมเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเติมหัวใจชั่วคราวทำงานเจ้าหากรักกันจนให้พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้รักลวงน้ำตาลวงเสียความน้ำสาวขอทำงานให้ลืมข้าว เรื่องผู้สาวยาวมาไกล
รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน แต่ส่วนมากในงานมายุ่งมุ่งแต่รัก เรามือกับพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรครับ ได้บนเวทีเป็นประสบการณ์หัวใจไอ้งงลงมาเลขที่แค่ทางคนนี้แค่เดินคนนี้แล้วล่ะ งามนอลา นอลาสั่งมางามคักแน่เบิ่งมุมไหนคักแท้เป็นหาใจงามเบิ่งเบิ่งซ้าย เบิ่งซ้ายบานมาทางคำเรียกว่าหยังนอคำรักของงามเทนอ เบิ่งจอจอ จอจอหัวใจย้อยสั่นอยาก เจ้านั้น น้องกันเพราะใดบ่นอแพ้พี่ปล่อยไฟมาได้พรให้แง่ ให้งามให้เบิ่งให้งามให้ช่องให้แจ่มให้ใจให้น้องให้แง่ ให้งามอายากที่ทำในหัวใจมีไผ่ละบ่จะเป็นตาคือที่ไอ้พันของโตบ่นอเจ็บคนบ่ทอสมพ่อพอยังมักลายให้แง่ ให้งามให้เบิ่งให้งามให้มองให้มักเบิ่งข้างให้นอนซอยนะให้แง่ ให้งามอายากที่ตามที่ตอกไอ้ที่จะได้บ่ อับสตอรี่เพราะอายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ ลงมักจะหลายทั้งคนยังมังกระดอกจะเป็นทักนอ คนอย่างแง่ งาม ตบมือให้กับพี่บอยฝ้ายมาลัยพรนะ ครับ เงือกงานตลกอกหัก เป็นเกียรติมากมาย สิบ่ได้ขึ้นเวทีวะเนาะ
และนี่คือภาพบรรยากาศนะครับของบอสบอยหมอลำใจเกินร้อยที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีเซอร์ไพรส์นะครับจากปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับที่มาชมนะครับเพราะว่าเสียงอีสานพักนะครับเสียงอีสานในช่วงของหยุดพักดังนั้น วันนี้ในช่วงของการเดินทางก็เลยเดินทางมาให้กำลังใจมาชมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่อีกหนึ่งข่าวสารที่นำมาอัปเดตให้กับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินได้ดูได้ชมกันนะครับ